แมวดูสาว นั่งห้อยอย่างกับคนเลย
อืม
แอบดูสาวนั่งห้อยอย่างกับคน
เออ
แล้วสาวอยู่นี่นะ
อืม
สาวตรงนั้น นี่
เหมือนคนเลยไหมล่ะมันทำอ่ะ
นี่ มันห้อยแขนอย่างกับคนเลย นี่
ห้อยขา
เนี่ย ห้อยแขนอย่างเงี้ย แบบเหมือนคนน่ะ
อืม
คนแบบอ๋อสุดๆอ่ะ คนที่ดูวิวสวยๆเนี่ยแล้วมันไปดูสาว
มันเลียนแบบมนุษย์
ไม่แมวไม่ฉลาดอยู่แล้วแม่ โอ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปอยู่นู่นเราจะเอาทุเรียนไปปลูกด้วย
้
แต่ตอนเนี้ยไม่รู้จะไปฝากบ้านใครเนี่ย ถ้ามางานแม่เสร็จหลายอย่างแล้วเห็นไหม
อย่างไวอ่ะถ่ายตรงนี้ นี่แฟนมัน เนี่ยมันก็มองอยู่ตรงนี้
เนี่ยตัวเนี้ยเปิดหม้อข้าวดี